สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาเช็คนะครับ มาพูดถึง บอร์ด Samsung นะครับ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้ช่างกบได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนบอร์ดไปแล้วนะครับ ก็คือมาพูดรายละเอียดให้ฟังว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกก็คือ บอร์ด เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ช่างกบก็ได้ทำการเช็คตัวนี้นะครับบอร์ดเล็กตัวนี้นะครับ มันเสีย ซ่อมไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่า มันมีเสียอยู่สามอย่างนะครับ 3อาการ ตัวนี้จะมีไฟ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์เนาะ ไฟไม่ออกนะครับ 12 กับ 5 โวลต์ไม่มีนะครับ นี่ มีแค่นี้ นี่ครับ ไม่มีไฟ เปิดมาแล้วนะครับ ปิด 12 กับ 5 โวลต์ไม่มี ช่างกบก็เลยทำการเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาแล้วนะครับ เสียบตรงนี้ จริงๆมันมีปลั๊กตัวนี้ ของมันนะครับ นี่มันจะเสียบตรงนี้ แล้วก็จะมีอินพุตเข้าตรงนี้เนาะ อินพุตเข้าตรงนี้ แต่ว่าช่างกบไม่มีก็เลย เทสแบบนี้ เพราะไฟมันต้องจ่ายฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราเสียบอย่างนี้ เทสมานี่ไฟมันมาเลี้ยงแค่ CPU เปิดปิดเฉยๆ แต่ว่าช่างกบทำแบบนี้เนาะ ทีแรกไม่รู้ว่าไอ้ปลั๊กตรงนี้ไม่มี แต่ตอนนี้มีแล้วล่ะ แต่ว่า ทำขึ้นมา ตอนแรกไม่มีนะครับ ก็เลย แล้วก็ อาการแรกก็คือไฟบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดเล็กไม่มีมา ช่างกบก็ทำติดแล้ว ก็เลยมาดู แผงหน้านะครับ แผงปุ่มกด พอติดแล้วเป็นยังไง เป็นแบบนี้ ปิดไม่ได้ นี่ครับ ปิดอย่างนี้พอเปิดปุ๊บ ปั๊บเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้กดปุ่มต่างๆอะไรไม่ได้เลยนะครับ กดปุ่มต่างๆอะไรไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็คือไม่ต้องไปเช็คอะไรนะครับเปลี่ยนแผง ปุ่มกดแผงหน้าเลย ช่างกบก็ได้ทำการสั่ง กับ พรรคพวกนะครับเพื่อนเพื่อน สั่งมาแล้ว นะครับ ปุ๊บ เปิดปุ๊บ ติดแล้ว ทำงานได้ปิดได้ ปุ่มอื่นก็กดได้ปกติ ถ้าการแบบนี้แผงหน้าเสียด้วย นะครับกดได้ปกติปุ่ม ปิดได้เปิดปิดได้ไม่ต้องไปเช็คอะไรนะครับเปลี่ยนเลย ก็ประมาณนี้ครับ กดได้ แต่ทีนี้อาการที่3พอช่างกบทำสายตัวนี้ขึ้นมาก็ เอาสายเดิมมันนะตัวนี้นะครับช่างกบหามาตัวนี้ แล้วก็มาใส่ ครับ เปิดปุ๊บ ไม่ติด นะครับ ไม่ติดเลย เสียบเข้าไปอะไรก็เสียบหมดแล้วไม่ติดนะครับเงียบ มาเสียบฝั่งนี้ดู มันมีไฟออกนะครับอันนี้ไม่ติดนี่แค่ลองดูเฉยๆ เปิดปุ๊บ มันไม่ติดนะครับ กดไม่ติดเลยนะครับ ช่างกบก็เลยจะทำการผ่าบอร์ด อันนี้ก็คืออาการที่3นะครับอาการแรกบอร์ดนี้เช็คไฟแล้วไม่มีไฟเปลี่ยนบอร์ดนะครับเปลี่ยนเสร็จ ตอนแรกช่างกบไม่มีตัวนี้เนาะ ก็เลยทำการหามา แล้วเสียบตัวนี้ลองตรงนี้อ้าวติด แต่ว่า อันนี้เสีย และอาการที่3ก็คือต้องผ่าบอร์ด ช่างกบทำการผ่าบอร์ด นี่ จุดนี้ ชุดนี้คือไฟตรงนี้มันต้องมาจุดนี้นะครับไฟเสียบปุ๊บมันต้องมานี่มาออกมานี่ แล้วตัวนี้ทำการมีไฟ12กับ5โวลต์เข้านี่ต่อมาเลี้ยง CPU ส่วนนี้มันอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้มันจะมา ฝั่ง220ฝั่งนี้นะครับ ไฟย่อยนี่จะมาเลี้ยงพวก CPU พวก IC CMOS พวกอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ต่อลายเรียบร้อย เพราะว่าลายมันขาดนะครับ ขาดนะครับ นี่ครับ มาดู ลายระหว่างขานี้มา C ตัวนี้มันขาดนี่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ มันขาดนี่ มีรอยไหม้ ช่างกบก็เลยต่อฝั่งนี้นะครับ ต่อฝั่งนี้เอานะครับ มาดู ปุ๊บ ไฟตรงนี้ติดก็คือมันใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ปุ๊บ DC ก็คือมันไม่มีอุปกรณ์ พวกเซ็นเซอร์พวกอะไรนะครับ ก็เลยขึ้นประมาณนี้ โอเค ขอให้เปิดติด ประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนช่างแล้วก็เพื่อนช่างมือใหม่นะครับผมที่ เจออาการนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม